พอจะเห็นในแววตาเธอ พอจะรู้ว่าคิดอะไร ได้ยินมาว่าเธอพอใจ ใครคนนั้น เธอไม่เหมือนที่เธอเคยเป็น ยังกับรักของเราไม่สำคัญ ดูคล้ายๆว่าเธอรอวันที่จะไป ไม่อยากให้ค้างคาจะตัดใจถามแต่มันก็กลัวคำตอบเพราะฉันไม่รู้เธออยู่ได้อย่างไร ถ้าเธอหมดใจ มันคงหมดหนทางไป ต่อความจริงจากเธอ ได้ยินคงปวดร้าวยังรักฉันหรือเปล่าก็อยากจะถามเธอแต่มันไม่กล้าพอ ด้วยศักดิ์ศรีของคนคนหนึ่งคงไม่คิดจะฝืนใจใคร ปล่อยเธอทำตามความพอใจ คงจะดี แต่มันรักให้ทำยังไง คำว่ารักมันเตือนอยู่ทุกทีว่าชีวิตทุกๆนาที มีแต่เธอ ไม่อยากให้ค้างคาจะตัดใจ ถามแต่มันก็กลัวคำตอบเพราะฉันไม่รู้จะอยู่ได้อย่างไร ถ้าเธอหมดใจ มันคงหมดหนทางไป ต่อความจริงจากเธอได้ยินคงปวดร้าวยังรักฉันหรือเปล่าก็อยากจะถามเธอ แแต่มันไม่กล้าพอ มันไม่ดีกับตัวฉันเลยที่ปล่อยให้ค้างใจ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้เลยแต่จะให้ฉันทำไง เพราะฉันไม่รู้จะอยู่ได้อย่างไร ถ้าเธอหมดใจ มันคงหมดหนทางไป ต่อความจริงจากเธอได้ยินคงปวดร้าวยังรักฉันหรือเปล่าก็อยากจะถามเธอแต่มันไม่กล้าพอ แต่มันไม่กล้าพอ ไม่กล้าพอ สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้ไม่กล้าพอนะครับจากลาบานูนนะครับสำหรับเพลงนี้พามาเล่นคีย์ตรงตามต้นฉบับเลยนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่สองจังหวะหลักง่ายๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลง ลงขึ้นนะครับผมอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับอ่าลงขึ้นก็คือเราตีพร้อมที่จะเปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับเอาไว้ตีแบบลงขึ้นลงลงขึ้นลงแบบนี้นะครับผม อ่าและก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดนะครับให้ฝึกแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม หรือว่าจะตี แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ตีลงขึ้นก็ได้นะครับผมแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สำหรับตอนเริ่มต้นเพลงนะครับผมจะดีดลงแค่สี่ครั้งนะครับมันเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับเราดีดสี่ครั้งดีดลงอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับลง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 อันนี้นับสี่ห้องนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามพอจะเห็นในแววตาเธอ หนึ่ง สอง สาม ได้ยินมาว่าเธอพอใจ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเราจะเล่นแบบนี้ไปจนกว่าจะถึง โดยศักดิ์ศรีของคนคนหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่จะเป็นในช่วงกลองขึ้นนะครับผมก็สามารถตีคอร์ดตามที่พาเล่นได้เลยนะครับสำหรับผมครับวุธ กีต้าร์มิวสิคขออนุญาตลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตนะครับกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วย นะเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับ